แอมเนาะ ค่ะทักทายสบายดี FC เมื่อจุบองสุบอนเดอร์มื้อนี้มาพบพ้อกับตู่ติ่งทั้งบ้านนอก US Channel คือเก่าค่ะมื้อนี้ตู่ติ่งสิพาเฮ็ด ไส้กรอกแต่มีร้านมาซอยมื้อนี้ กระแตเฮามีหยังแน่
มีตะไคร้
ค่ะไข่
หอมใหญ่
หอมใหญ่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด
ขิง
ขิงโอ้ เฮาจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยเฮาจะใส่เครื่องปั่น รวมๆกันเนาะใส่เครื่องปั่น นะ เราจะปั่นตะไคร้ก่อนใช่ไหม ปั่นตะไคร้กับขิงก่อนเพราะของแข็งเดี๋ยวเอาหอมใหญ่ ลงทีหลังเนาะเราจะปั่นเนี่ยรวมๆกันที่เดียวเลย
อือฮึ
โอเคกระแตทำนะ ไม่เป็นไรนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูเราทำช่อง บ้านนอก US Channel นะคะ ตอนนี้เราจะไป
ปั่นเครื่องเทศ
อือฮึปั่นเครื่องเทศ โอเค ไป
ไปทำกันเลยค่ะไปตามน้องกระแตไปทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวน้องกระแตทำให้ดู
Where's the cover?
เดี๋ยวปิดเปิดปิดเปิด เดี๋ยวเปิดออกมา มื้อนี้มีร้านกระแตมาซอยเด้อจ้ะ เออหนัง ทีละนิดให้มันเข้ากันแล้วก็มันไป
เรามีข้าวเจ้า เออข้าวเจ้าเหรอ
ข้าวเจ้าเออใส่เผ็ดลงไปเลย ใส่ปนกันลงไปแล้วเราปั่นเนื้อเรามาเท เดี๋ยว อ่ะเอาน้ำล้างเอาน้ำล้างออกเอาน้ำล้างออก
Sure over there?
อ่ะฮะ โอเคเสร็จแล้วเราปั่นเครื่องเทศเสร็จแล้วเรา ปั่นเนื้อต่อเลยเราต้องปั่น เนื้อปั่นตรงนี้ อันนี้ยกลงข้างล่าง ยกลงตั้งข้างล่าง
Here?
อ่ะฮะ
So where are you gonna plant this in?
ไม่ใช้แหละเราปั่นเสร็จแค่นั้นแหละเราจะปั่นเนื้ออยู่ตรงข้างบนนี้
Pasaya.
เยอะไปเยอะไป ฝาอยู่ไหนล่ะ เมื่อกี้นะ แต่เขาล็อกเนี่ยไม่ล็อกแบบมันจะไม่ปั่น for safety เขาล็อก เนี่ยมันดังแล้วปั่นเลยกดตรงนี้จะเป็น high low so we do high so we do เราทำการปั้นเนื้อเสร็จเรียบร้อยค่ะมื้อนี้ เราสิมาเขย่าให้ ขออนุญาตใส่มือเปล่าด้วยค่ะมือล้างสะอาดแล้วสั่นมันกะสิบ่ เข้าเนื้อนะ โอ้ หอมใบมะกรูดนะกระแต ไส้กรอกเฮ้ามื้อนี้ แซ่บคักแล้วมื้อนี้ ไส้กรอกอีสานเด้อจ้า หอมกลิ่นหอมออกมานะยังไม่ได้สุกนะเนี่ย อ่าฮะ โอ้ยังสุดท้ายกระแตเขาเอาลงเอาเกลือลงแล้วโอเค เอาลงโอเค เติมเกลือนิดหนึ่งเดี๋ยว โอเคพอพอพอละ พอก่อนเดี๋ยว ก็ นวดให้เข้ากันให้มันทั่วคักๆกันพี่น้องอย่ามันบ่ทั่วเดี๋ยวมันสิหมองเข้มหมองจาง โอเค โอเคเราทำกันคลุกเข้านวดเข้ากันเรียบร้อยเนาะกระแตใส่ใส่เฮ้าลูก โซ่ใส่หน่อยกระแต มาบ่ใส่ ป้าทานผสมใส่
อันนี้ ไส้
ใส่กระแต <laughs> บ่แม่นใส่หมู <laughs> ใส่หมูเนี่ยปลาโถยาวขนาดใดเนี่ย
โอ้ไม่ยาวมาก
กี่เม็ดเนี่ย ได้5 เม็ดได้ไหมเนี่ย5 เม็ดเนี่ย เนี่ยโค้งโค้งโค้งโอ้
ไม่รู้
เนี่ยกี่โค้งเนี่ยโค้งดูหนึ่งโค้ง สอง สามสี่ห้าโค้งหกโค้งผู้ใส่เส้นหนึ่ง น่าเริ่มต้น
อืม
หยัดเลยเนาะ ทำเออดีมาก แม่ ป้าเนี่ยยก ลิขสิทธิ์ให้เลยนะ ป้ายกลิขสิทธิ์ให้เลย วันนี้กระแตเป็นผู้ช่วยแล้วก็เป็นตากล้องให้ป้าด้วย
Are you
ปั่นเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวปั่นเนื้อมาดันตรงนี้ไว้ก่อนให้มันแน่น อ่ะป้าเป็นคนยัดเดี๋ยว
อืม
เนี่ยกระแตเป็นคนปั่นเลยเออ ปั่นมามันจุๆออกมามันดันใส่นะมันมีน้ำมัน
Oh, it's going.
นะฮะมันออกมาดันใส่แล้วเป็นน้ำมันเราจะลูดเข้า ให้มัน ติดเออได้แหละบัดนี้ได้แหละพอก่อนพอก่อนเนี่ยมันค่อยง่ายเนี่ยมันลื่นนะ
อ่าฮะ
เวลาน้ำมันมันออกมาใส่ใส่ฮะมันก็เขาจึงสิบ่ฝืดนะมันก็ลื่นมันเขาก็เอาเข้าง่าย มันบ่เป็นหยังนะ ตายใส่เนี่ยบ่ยาวๆเนาะ งามแฮง บ่มีหูอีกได้เนี่ยเนาะเนาะงามเนาะ ใส่หนึ่งพอดีเต็มปอกนี่เลย ว่าคือนานเบิดแต่กระแต <laughs> อ่ะปั่นเลยมาป้าจับเลย ป้าจับใส่ของคนใหม่ขออนุญาตใส่มือเปล่าคือเก่าค่ะพี่น้องยังสะอาดอยู่คือเก่ามือเด้อ <laughs> มือยังสะอาดอยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง รับรองว่าได้รสชาติดี <laughs> อ่ะ โอเค ปั่นให้มันหลวมๆไปเนี่ยมันถ้ามันแน่นทีเดียวเวลาเราไปมัดเนี่ยมัน จะ ไม่มีรูม ที่ให้เรามัด ช้าๆก็ได้ โอเคเออไป มาเฮายัดแล้วเฮาก็มาตำกันมาเฮ็ดอัน ต่อเลยยัด ยัง ยัดขอเฮ็ดขอมันเพิ่นว่าบ่เฮ็ดใหญ่ เฮ็ดขอน้อยว่าซั่นเฮ็ดขอสั้น ผู้ซอยมัดกระแตก็ไปทำธุระแล้ว เดี๋ยวให้เอื้อยกระแตซอยมัดมื้อนี้ โอเค จังซี่แหละ มัด ขอเรียบร้อยก็นำไปล้าง ล้างให้ข้างนอกผิวใสนี่ สะอาดก่อนเนาะบ่ให้มีซีนมีหยังติดแล้วจึงนำมันไปตากค่ะ นะคะ อันนี้เฮ็ดซอยงาน จบโรงเรียนอันน่ะ เพิ่นสั่งมาให้เฮ็ดให้ก็เลยเฮ็ดซอยมัดมัดมัดเลย โอ้ยรุดนะ กะ มาซิมกันเด้อทางบ้านงานน่ะงานจบ college ได้เฮ็ดซอยงานเพิ่น จ้ะ เอาไปล้างแล้วก็นำไปตากเนาะ ล้างให้สะอาดแล้ว ค่ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้ก่อนเนาะมาฝากพี่ฝากน้องก็ ขอบใจเด้อขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาติดตามขอบคุณผู้ที่เป็นกำลังใจกด sub กดแชร์กดไลค์ให้ค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ก็อย่าลืม1 sub 1แชร์1ไลค์เป็นกำลังใจให้ตุ๊ติ่งเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปในเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้มาฝากพี่ฝากน้องก่อนก็รอติดตามกันคลิปมาหน้าเนาะพี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้เฮาลาไปก่อน